โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับ รายงานผลฟุตบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่า เมื่อคืนนั้นมีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงบ้างกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพจนะครับรายงานผลบอลทางช่องทาง YouTube ของเรากันด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเคเราไปเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องกันก่อนเลยครับลูบินครับเสมอกับทางด้านของอูลาดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาหนึ่งโรมาเนียครับ โบโตซานี่ครับเอาชนะทางด้านของการ์ดเมตันไปสองประตูต่อหนึ่ง คูครับเสมอกับโวลันทารีไปศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสครับโซโซ่ครับเอาชนะวาลองเซียนไปสองประตูต่อศูนย์ตูลูสครับเอาชนะอายักซิโอไปสามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับอาแจกสองนะครับพ่ายกับทางด้านดอสเดสไปหนึ่งประตูต่อสองเอ็กเชเชอร์ครับพ่ายกับโรด้านะครับไปหนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาสเปนนะครับ คาสเตลอนนะครับพ่ายกับทางด้านฟูเอลลาบาดาไปหนึ่งประตูต่อสองเรียวอันโอเบียโดครับเอาชนะทางด้านลูโก้ไปสามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวสต์แฮมเอาชนะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์เชลซีครับเอาชนะนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับบาเยิร์นมิวนิกเสมอกับอาร์มาเนียบิเลเฟลไปสามประตูต่อสามผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีครับเวโรนาเอาชนะปาม่าไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกาดิสครับพ่ายกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาไปศูนย์ประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลเซเรียบีของอิตาลีนะครับโคเซนซ่าเสมอกับเรจิน่าไปสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนะครับที่เพิ่งแข่งกันจบไปนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเอาชนะทางด้านปากอสเฟเรล่าไปสองประตูต่อ ศูนย์ สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันนะครับกันในค่ำคืนวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกอยู่สองคู่นะครับโดยคู่แรกแข่งเวลา หกโมงครึ่งครับราชบุรีครับจะพบกับทางด้านโปลิศเทโรนะครับเวลา หกโมงครึ่งส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเวลาหนึ่งทุ่มระยอง เอฟ ซี จะพบกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับโดย แข่งเวลาสองทุ่มนะครับ นอตโคปิงจะพบกับ เอฟบอกนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกาหนึ่งโรมาเนียครับ อาเจนนะครับ จะพบกับด้านเซฟซี่ครับ เวลาเที่ยงคืน แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับ พรีมีพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสนะครับดันเดล่าครับพบกับมาริติโมนะครับ เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้า แล้วก็จะมีโปรแกรมจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับ คัมบูนะครับจะพบกับด้านท็อปออสนะครับ แล้วก็คู่ดึกสุดตีสามครับ เทสตาจะพบกับทางด้านของ เอ็น เอ ซี เปด้าครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลาตีหนึ่งครับ จิลลิงแฮมพบกับปีเตอร์โบโล แล้วก็คู่วีแกนครับพบกับฮันนะครับ เวลาตีหนึ่ง ส่วนคู่ที่เหลืออีกสี่คู่ครับ แข่งเวลาตีสอง อิสวิตพบกับนอตแฮมตัน ดอนคาสเตอร์พบกับเอ็กลินตัน แบ็คพูลครับพบกับโรเดล แล้วก็บริสตอลโรเวอร์พบกับพอร์ตสมัธ แล้วก็จะมี อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าทางทีมงานนั้นไม่ได้อัปเดตให้นะครับ เพราะว่าเห็นเขียนว่าโปรแกรมนะครับ ก็มีอีกสองคู่นะครับ น่าจะเป็นของ ฟุตบอลน่าจะเป็นลีกทูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือแชมเปี้ยนชิพนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ โดยแข่งพร้อมกันทั้งสองคู่เลยครับ เวลาตีหนึ่งนะครับซันเดอร์แลนด์พบกับลิงคอน แล้วก็ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับทรานสเมียนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับอของลีกทูของอังกฤษนะครับ โดยทุกคู่แข่งเวลาตีสองนะครับ นิวพอร์ตเคาน์ตี้พบกับเอ็กเชสเตอร์ ส่วนคู่โคเชสเตอร์กับทรานสเมียร์คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ แล้วก็มีแบดฟอร์ดพบกับมอร์แคมป์ ฮาโรเกตทาวน์พบกับคาร์ไลล์ คอลลี่ทาวน์พบกับสตีฟเน็ตครับ เมนฟิลด์พบกับโบตัน และฟอเรสต์กรีนพบกับทางด้านโฮแฮมครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลเอ่อแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลาตีสอง เปตันครับพบกับวัตฟอร์ด แล้วก็สโต๊กพบกับเชฟเวนเดย์นะครับ โดยสองคู่นี้แข่งเวลาตีสอง ส่วนเอ่ออีกสามคู่นะครับ แข่งเวลาตีสองสี่สิบห้า บริสตอลพบกับเรดดิ้ง มิดเดิลสโบรพบกับฮันเดอร์ฟิลด์ วีคอมพบกับดาร์บี้ ส่วนคู่ดึกสุดครับ เวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับ ลูตันพบกับคาร์ดิฟ <laughs> ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามานะครับ พอดีผมอัดช่วงเช้านะฮะ ก็มีรถวิ่งผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อฟุตบอลนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดย ทั้งสองคู่ครับ แข่งเวลาตีสามนะครับ อาร์บีไลซิกพบกับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็บาร์เซโลนาพบกับ เปแอสเช นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ประจำค่ำคืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ